สวัสดีครับ วันนี้ก็เลิกงานแล้วครับ พร้อมที่จะกลับบ้าน ดูนะครับ อันนี้มีคนไทยเวียดนามเขมรนะครับ แล้วก็กัมพูชา YouTube อันนี้เวียดนามครับ อันนี้เวียดนาม อันนี้เวียดนาม โอ้ยมือสั่น มือสั่น มือสั่นมากเลย อากาศหนาวครับข้างล่าง ตอนนี้รออะไรรู้ไหมครับ รอลิฟต์ โอ้ทำไมมือผมสั่นอย่างเงี้ย คืออากาศข้างล่างหนาวมากครับ สังเกตได้จากคือกล้องสั่นหมดเลย เมื่อกี้ก็เดินมาจากตรงนี้นะครับ ไอ้นี่มันพูดมากๆคือหัวหน้าครับเนี่ย ไอ้นี่คือหัวหน้า แต่รู้สึกว่ามือจะสั่นมากเลยตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวสักหน่อยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ว่าผมขึ้นลงยังไง มันจะมีลิฟต์ ที่สามารถบรรทุกได้ 45 ตัน บรรทุกได้ 45 ตัน ภูมิใจในอาชีพครับ อาชีพก่อสร้าง อันนี้อยู่ที่หน้าสนามบินกิมโปนะครับ จะอยู่ที่หน้าสนามบินกิมโป ความลึกที่เจาะลงมาก็ 75 เมตร มัน เป็นทางรถไฟสายใหม่นะครับ ที่เขากำลังสร้างอยู่ สร้าง ระยะทางก็ประมาณสัก โอ้โห หลายกิโล หลายกิโลอยู่เหมือนกันที่เขากำลังสร้างอยู่ตอนนี้ ไม่กล้าถอดหน้ากากออกเพราะว่ามันยังไงล่ะ เพิ่งทำงานเสร็จดูมือครับดำหมดแล้ว ระยะทางก็ 40-50 กิโลครับ ที่สร้างอยู่ตรงเนี้ย 40-50 กิโลเมตร ก็ยาวพอสมควรครับ ยาวมาก อันนี้คนไทยครับ คนไทย อันนี้คือคนมายังไม่หมดนะครับเนี่ย เหลือช่างเหล็ก ช่างเหล็กน่าจะกลับก่อน บางคนก็เข้ากะกลางคืน โอเค เดี๋ยวสักหน่อยผมจะพาไปดู